ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ในวงการเพลงลูกทุ่ง ครูสลาคุณวุฒินำเอา10 ศิลปินลูกทุ่งแนวหน้าของเมืองไทยมาร่วมโปรเจกต์เดียวกัน นำโดยมนแคนแก่นคูน ไมค์ ภิรมย์พร ต่ายอรทัย ไผ่พงศธร หญิงลีศรีจุมพล ลำเพลินวงศกร ครูเต้ยอภิวัฒน์ แซ็ค ชุมแพ รำไพแสงทองและเฟิร์นกัญญารัตน์จากความร่วมมือกันระหว่างค่ายแกรมมี่โกลด์และแอปพลิเคชัน “Plern (เพลิน)” จัดแถลงข่าวโปรเจกต์อัลบั้ม ถนนคนเพลิน พร้อมเหล่าศิลปินทั้ง 10 ท่าน ที่เปิดตัวด้วยเพลงคู่ทั้ง 5 ผลงานเพลง ครูสลาคุณวุฒิกล่าวว่าพอได้รับมอบหมายให้มีส่วนในการดูแลอัลบั้มนี้ ครูรู้สึกว่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เป็นความตั้งใจที่อยากจะให้มีเพลงลูกทุ่งในแบบร้องคู่กัน อยากให้มีความพิเศษมากกว่านั้นคือ อยากให้มีการร้องคู่กันระหว่างศิลปินในค่ายกับนอกค่าย ซึ่งเราน่าจะหาโอกาสนี้ส่งสารความสุขบางอย่างในวิถีลูกทุ่งไปสู่แฟนเพลงเราช่วยเรียกเอาคำว่า อัลบั้ม กลับมาสู่วงการเพลงลูกทุ่งอย่างเป็นทางการ ผ่านอัลบั้ม ถนนคนเพลิน ครับ